ใครว่าร้านอาหารคลีนต้องรสจืด งั้นต้องมาลองที่ร้าน SoftFood ร้านอาหารเพื่อสุขภาพที่ขึ้นชื่อเรื่องเมนูอร่อย กินง่าย และดีต่อร่างกาย ร้านตกแต่งแนวคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น บอกเลยว่าร้านนี้นับแคลให้ทุกจาน เริ่มด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่โต๊ะพร้อมสั่งอาหาร เมนูแรกของเราคือเมนู signature ของทางร้าน Tinder Pork ที่จัดอาหารตามกรมสุขภาพแบบอัตราส่วน ผัก สอง ข้าว หนึ่ง โปรตีน หนึ่ง สามารถ Mix and Match ได้ตามใจชอบ เสิร์ฟพร้อมกับผักนานาชนิด และใช้เครื่องปรุงแบบ low sodium ด้วยนะ เมนูถัดไป ข้าวขยำปลาซาบะย่าง ข้าวคลีนัวธัญพืช ที่ top ด้วยปลาซาบะย่าง ซอสตะไคร้ พร้อมกับกระเทียมสไลด์ หอมแดง หอมเจียว และน้ำยำสามรสสไตล์ไทย เมนูถัดมา โอชาสึเกะแซลมอนย่างเกลือ ราดซุปสไตล์ญี่ปุ่น ย่อยง่ายสบายท้อง น้ำซุปหอมสาหร่าย เห็ดหอมและปลาโออบแห้ง ราดบนข้าวคลีนัวธัญพืช เปรี้ยวสดชื่นด้วยบ๊วยดอง แรปเทริยากิไข่นุ่มและสาหร่าย แรปแป้งโฮลวีตนุ่มๆ ห่อไก่เทริยากิสูตร low sodium เพิ่มโปรตีนด้วยไข่ top ด้วยสาหร่ายและปลาโออบแห้ง ย่างแบบกรอบนอกนุ่มใน Hot Tea ชาร้อนสูตรลดความเครียด ชาร้อนที่ผสมกับผลไม้ เพิ่มความผ่อนคลายด้วยกลิ่นหอม หวานอ่อนละมุนจากชาคาโมไมล์ แอปเปิลแดง ส้ม มิ้นท์ และชินนามอน เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากลองไปทานกัน ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งถึง สองทุ่ม พิกัดอยู่ติดถนนใหญ่พลานนก พุทธมณฑลสายสี่